ตากระตุกไม่ว่าข้างซ้ายหรือข้างขวาอาจจะเป็นสัญญาณเตือนโรคที่รุนแรงได้ อาการแบบไหนต้องรีบไปพบแพทย์มาชมกันเลยค่ะ อาการตากระตุกถ้าเป็นติดต่อกันนานๆ หรือเป็นไม่หายสักทีนะคะ เกิน สอง สัปดาห์ขึ้นไป แบบนี้ควรต้องรีบพบแพทย์ค่ะ หรือถ้ามีตากระตุกร่วมกับมีน้ำตาไหล ตาแดง อันนี้ก็อาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับทางตา ก็ควรไปพบแพทย์เช่นเดียวกันค่ะ อาการตากระตุกนั้นทำให้เกิดการอ่อนแรงหรือว่าการหดเกร็งของกล้ามเนื้อหนังตาผิดปกติ เช่น ตากระตุกปุ๊บหนังตาจะปิดลงมา หรือว่ามีการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อใบหน้าร่วมด้วย หรือว่ามีหนังตาห้อยลงมาปิดจนทำให้รบกวนการมองเห็น อันนี้ก็รีบไปพบแพทย์ค่ะซึ่งอาการตากระตุกในบางครั้งอาจจะเป็นสัญญาณของบางโรคนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Bell's palsy หรืออัมพาตของกล้ามเนื้อใบหน้าค่ะ โดยอาการมักจะมีตากระตุกร่วมกับอาจจะมีอาการชาลิ้นร่วมด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นอาการนำของโรค Bell's palsy ได้ค่ะ ถ้าสงสัยว่าใช่ให้รีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ คอนเทนต์ต่อไปอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร คอมเมนต์ไว้แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยค่ะ